ความมืดของวัฏวน ไม่เหมือนความมืด แห่งดินฟ้าอากาศ ผิดกันอยู่มากมาย ความมืดของดินฟ้าอากาศนี้ มันมีมืดมีสว่าง ผลัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆแต่ความมืดของวัฏวนภายในจิตใจของสัตว์ โลกทั่วๆไป เป็นความมืด อยู่อย่างนั้น โดยสม่ำเสมอ ไม่ปรากฏว่ามีความสว่าง สวัยเปลี่ยน บรรยากาศเหมือนอย่างดินฟ้าอากาศนั่นเลย เพราะนั้นบรรดาสัตว์ที่มาเกิดจึงมาเกิดด้วยความมืด อยู่ด้วยความมืด ตายไปด้วยความมืด และไปเกิดอีกก็ด้วยความมืด เพราะเหตุไรถึงว่ามืดมืดเพราะไม่รู้ มาเกิด ก่อนจะมาเกิดก็ไม่ทราบว่าจะไปเกิดที่ใด กลิ้งไปอย่างนั้นน่ะ เหมือนฟุตบอลอะไรทำนองนั้น แล้วแต่กรรมจะพาไป ท่านจึง กล่าวไว้ว่ากัมมังสเตวิภัชติ สดิดังหินัปปณีตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ ให้ประณีต หรือเลวทรามต่างกัน หากว่าเราได้มาเกิดด้วยความสว่างไสว ด้วยความเข้าใจ เช่นเดียวกับเราเคยไป สู่สถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไม่หลงทางเราไปได้อย่างสะดวกสบายเช่นจากนี้ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาที่นี่ เราเคยไปเคยมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ไปสู่ที่อื่น ก็ เรารู้กุยหมายป้ายทาง อยู่แล้ว เราก็ไม่ลำบากไปไม่ผิด แต่นี้นั่นเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าไม่ทราบกี่ครั้งกี่หนกี่ภพกี่ชาติกี่กำเนิดของสัตว์ของบุคคลของอะไรก็แล้วแต่ มันสับปนละคนอยู่ภายในมนุษย์แต่ละคนละคนภายในสัตว์แต่ละรายละรายจนนับไม่ถ้วน เพียงรายเดียวเท่านั้นที่เป็นความสลับซับซ้อนซ้ำซ้ำซักซาก ในความเกิดตายของตัวเอง แต่เราก็ไม่ทราบ ได้ว่า เคยเกิดเป็นอะไรบ้าง อยู่สถานที่ใดบ้าง เป็นกำเนิดอะไรบ้างได้รับความสุขความทุกข์ขนาดไหนบ้าง มีอายุยืนนาน ขนาดไหน เป็นเรื่องที่จำไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่รู้เลยก็ได้เพราะมันจำไม่ได้ ถ้าว่ารู้มันลืมนี่ก็พอเข้าใจว่ารู้เคยรู้แต่มันลืมเสีย แต่นี่มันจำไม่ได้อะไรเลย ทั้งที่เราเป็นตัวการแต่ละคนละคน ถ้าจะนำเรื่องการเกิดตายออก มาสู่ตลาด โลกนี้แล้ว มันรู้สึกจะเต็มโลก เพียงเรื่องของคนคนเดียวสัตว์ตัวเดียวก็ดี ไปไหนเหยียบย่ำตั้งแต่ป่าช้าของตัวเองเท่านั้น แล้วคนนั้นก็เกิดคนนี้ก็ตาย สับปนละคนกันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไปที่ไหนที่จะมาเจอป่าช้าของสัตว์โลกผู้มืดบอด มีเหรอไม่มี ตายทำซ้ำซักซากตายทับตายถม ทั้งเขาทั้งเรา มันเป็นแบบเดียวกันมาด้วยความมืดบอดที่ไม่เข้าใจตนเองเลย ไม่เข้าใจเรื่องของตัวเองเลย นี่มันเป็นทำนองเดียวกันนี้ มันเต็มโลกเต็มสงสาร แล้วสถานที่ใดจะมาเหยียบป่าช้าของเขาและของเรานั่นมันเป็นไปได้หรือ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าตามหลักความจริงแห่งธรรมที่ท่านสอนไว้แล้ว นี่จึงเรียกว่า ความมืดบอดมันเป็นอย่างนี้นะทั้งที่รู้อยู่มันก็สักแต่ว่ารู้อยู่เท่านั้น รู้วิถีทางเป็นมาของเรามีความหนักเบามากน้อยเพียงไรหรือมีความสุขความสบายยังไง ในการที่ผ่านมาแล้วในภพกำเนิดที่ผ่านมาแล้วภพนั้นภพนั้นภพนั้นมาทางไม่มากก็พอจำได้บางทีน้อยก็พอชั่วพอที่จะพูดได้ว่าสว่างมาหน่อย เพราะฉะนั้นจะมาเกิดที่นี่ก็ไม่ทราบว่า มาได้ด้วยไงแล้วทำไมถึงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้เราเห็นอย่างตัวของเราเองนี่แหละมาจากที่ไหนที่มาปรากฏเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานี่ เราไม่ทราบ เหตุผลมันมีที่จะให้มาเกิดเป็นอย่างนี้ก็ดีให้เกิดเป็นสัตว์ก็ดี เหตุผลตามหลักของธรรมตามหลักธรรมชาติมี ทีนี้เราไม่รู้ แล้วทีนี้เราจะเอาความไม่รู้นี่ว่าเราไม่เคยเกิด เราไม่เคยตายมายืนยันอย่างนี้ มาลบล้างความจริงอันนั้นมันก็ลบล้างไม่ได้ เพราะมันไม่จริง ถ้ามันจริงก็ไม่เรียกว่าเรามืดบอด เพราะเราทราบตามความจริงนั้นนี่เราไม่ทราบ เวลามาก็อาศัยกรรม ซึ่งเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ด้วยอำนาจวาสนาที่เคยได้สั่งสมไว้แล้ว ตั้งแต่บุพเพชาติเป็นลำดับลำดับมา แล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากนั้นอุปนิสัยของเรายังมีอยู่ภายในจิตใจ มันเป็นบันดาลให้พบศาสนธรรม อันเป็นประทีปดวงไฟส่องแสงสว่างให้เป็นทางเดินของเรารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่ว เพื่อจะได้ ละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรและบำเพ็ญในสิ่งที่ควร ส่งเสริมในสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนแล้วให้มีความเจริญยิ่งขึ้น ในการข้างหน้า แม้เราจะไม่มีความสามารถที่จะ แทงทะลุ ลุกลงไป ในภพชาตินั้นๆก็อาศัยกรรมดีเป็นเครื่องแทงทะลุ เป็นผู้พา ก้าวไป เป็นผู้พยุง เป็นผู้ชักจูงหรือเป็นผู้ สนับสนุนให้เราไป ท่านจึงให้เชื่อกรรม เพราะเรายังไม่สามารถในตัวของเราเอง เราต้องเชื่อกรรม ถ้าสามารถแล้วคำว่ากรรมก็หมดปัญหาไปดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน สักแต่ว่ากิริยาที่ทำในอัตภาพที่ท่านพ้นไปแล้วนั้น นับแต่ขณะที่พ้นไปแล้วคำว่ากรรมก็ไม่สามารถที่จะเหยียบย่ำทำลายจิตใจของท่านได้อีกต่อไป จึงว่ากรรมไม่มีปัญหาท่านพูดเช่นนั้นแล้ว แต่เรานี้ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการสร้างความดี เพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเข็มทิศอันดีงาม เป็นทางที่ถูกต้องให้เราได้ อาศัยเกาะไปกับสิ่งที่ดีนั้นท่านจึงสอนให้บำเพ็ญความดีนี่หลักใหญ่เป็นอย่างนี้ เพราะสัตว์โลกอย่างไรก็ต้องหนีกรรมไปไม่พ้น เมื่อกิริยาความเคลื่อนไหวยังมีอยู่ตราบใด การสร้างกรรมยังมีอยู่ตราบนั้น และเมื่อการสร้างกรรมยังมีอยู่เช่นนี้แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ให้มันเกิดขึ้น ภายในตัวของเราผู้สร้างผู้ทำอยู่อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้มีหลักธรรมชาติอันแท้จริง หรือหลักความจริง นี่เราเป็นผู้เชื่อกรรม เราจึงได้อุตส่าห์พยายามที่จะยากลำบากขนาดไหนก็ตามดังที่เราทั้งหลายเราบำเพ็ญกันอยู่เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายนักบวชไม่ว่าผู้คณะศรัทธาทั้งหลายที่มา ก็ต้องมีความลำบากต้องฝ่าฝืน เพราะอยากดีอยากรู้อยากได้ของดี ซึ่งเป็นทางที่ชอบตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ วิริยะวิริยะ มีความภาคเพียร ขันติความอดความทนบึกบึน อุตสาห์พยายามอยู่เช่นนั้น หรือว่าศิษย์มีครู เราจะได้อาศัยอันนี้แหละ เป็นเครื่องพยุง จิตใจของเราให้เข้าสู่ระดับอันสูง จะเป็นความสว่างไป ด้วยอำนาจแห่งกุศล กุศลนี้พาให้สว่างไป หากเรา มีความสามารถ ที่จะ ทำแสงสว่างคือปัญญาญาณให้เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติของเรา ในชาตินี้ ก็ยิ่งดี ยิ่งจะประจักษ์เรียกว่าสว่างไปอย่างเต็มที่ เหมือนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านเป็นผู้สว่าง แทงทะลุปุโปร่งไปหมด ไม่มีอะไรเหลือที่จะปิดบังได้ ตามหลักธรรมท่านว่า ไว้สี่ แยกเป็นสี่แขนง สี่ประเภทตโมตมะปรายโนทั้งมืดมาทั้งมืดไป นี่อันนั้นตโมโชติปรายโนมืดมาแต่สว่างไป โชติโชติปรายโน ทั้งสว่างมาทั้งสว่างไป นี่หมายถึงความสว่างด้วยกุศลด้วยการประพฤติตัวคำว่ามืดมามืดไปนั่นก็มาเกิดก็สักแต่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่ร่างเป็นมนุษย์จิตใจที่จะใฝ่ต่อบุญต่อกุศลเชื่อต่อบาปต่อบุญนั้นไม่มีเลย เรียกว่ามืด มาก็มืดมาอย่างนั้นเนี่ยดูก็มืดอยู่ไปก็มืดไปหา สิ่งที่จะสมหวัง ไม่มีภายในบุคคลคนนั้นทั้งที่ก็หวังอยู่ภายในจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความ หวังนั้นไม่มีเพราะมืดมา มืดไป ผู้มืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทำความชั่วเสียหายไม่ดีไม่งามมาแต่ก่อน แล้วพอรู้สึกตัวแล้วกลับตัวประพฤติตัวเป็นคนดีต่อไปก็ชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไป ผู้สว่างมาแล้วสว่างไป โชติโชติปรายโนหมายถึง เวลามาเกิด ตั้งแต่เริ่มแรกรู้เดียงสาภาวะมาก็พยายามทำแต่ความดีเรื่อยมาจนกระทั่งอวสานแห่งชีวิต ตั้งแต่ต้นเลยมืดมาสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่แยกได้หลายประเภทนี่แสดงแต่เพียงเอกเทศเท่านั้นที่อธิบายนี้ไม่ใช่ว่าจะแจ้งไปทุกแขนง แสดงตั้งแต่เพียงว่าหลักใหญ่พอให้เราได้นำไปพิจารณา คำว่ามืด นั้นมืดเพราะอะไรมืดเพราะกิเลสตัณหาอาสวะมืดเพราะบาปอกุศล คำว่าสว่างนั้นสว่างเพราะธรรม คือคุณธรรมคุณงามความดี มีทานศีลภาวนาเป็นต้นนี่เป็นความสว่างด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยคุณธรรมเหล่านี้ แต่คุณธรรมเหล่านี้มีมาก ก็สามารถที่จะแทงทะลุในปัจจุบันชาติ ตัดขาดจากวัฏฏะคนทั้งหลายให้พ้นไปได้ใน ประจักษ์กับจิตใจตนเองดังพระพุทธเจ้าของพ้นและสาวกทั้งหลายท่านพ้น เห็นประจักษ์ภายในจิตใจ นี่เป็นอันว่าหมดปัญหาท่านเหล่านี้ท่านเป็นท่านที่หมดปัญหาโดยสิ้นเชิงบรรดาปัญหาของโลกทั้งหมดในสามโลกนี้ ไม่มีในท่านผู้เป็นเช่นนั้นสำหรับเรานี่เป็นพวกเราทั้งหลายนี่เป็นผู้แบกปัญหาทั้งหมด จึงเป็นภาระอันใหญ่แต่ปัญหาทั้งสามโลกนี้ อยู่ภายในจิตใจของเรา ฉะนั้นจึงต้องหนัก ไปอยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างกัน เพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจคำว่าปัญหาก็ต้นเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกิเลส มีอยู่มากน้อยภายในใจก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้การสร้างปัญหาขึ้นมาก็ต้องทำให้เกิดความทุกข์ความลำบากแก่ คนในภพชาตินั้นๆอยู่โดยดีถึงจะไม่มีมากคำว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการ เมื่อผ่านมาเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ไม่สะดวก ภายในจิตใจเช่นเดียวกัน นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงตำหนิ ที่เราเป็นชาติที่เหมาะสม และอยู่ในวาระอยู่ในวัยที่เหมาะสมอยู่แล้วด้วย สกลกายไม่ขาดตกบกพร่องอันใดหูตาก็ดี จิตใจก็ไม่เป็นใบบาดเสียจริตได้มาประพฤติพรหมจรรย์ การปฏิบัติศีลธรรมรักษาศีลธรรม นี้จึงชื่อว่าเป็นการบำรุงส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของตนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับลำดับ คำว่าการส่งเสริมนั้นก็คือการบำรุง ต้องเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับอะไรก็ตามเมื่อรับการบำรุงย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีวิญญาณก็เติบโตขึ้นแม้แต่ต้นไม้ก็ยังต้องเติบโตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าขาดการบำรุงเสียสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะเจริญได้และเสื่อมได้มันก็มีทางเสื่อมได้เหมือนกัน จิตใจเราร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่เสมอแต่เราไม่ทราบว่าจิตใจร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของคือจิตใจหวังความสุขอยากจะพ้นจากความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจความทุกข์เพราะเหตุใดก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่พอใจเลยอยากพ้นอยากหลีก ให้พ้นไปได้ถ้าพอจะหลีกไปได้ในสถานที่ใดหรือผู้ใดที่จะพอปลดเปลื้องความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจของตนให้ออกได้ หรือออกจากทางกายที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็อยากจะให้ไปพึ่งพาผู้นั้นให้ช่วยปลดเปลื้องแต่นี้ต่างคนต่างจำเป็นมีภาระเท่ากันหนักเท่ากัน จะยกเอาของคนอื่นมา รับอีกก็ไม่ได้จะไปแบ่งหนักแบ่งเบาให้คนอื่นก็ไม่ได้ เพราะต่างคนต่างมีมันมีตั้งแต่อุบาย ช่วยสอนกันไปเท่านั้นนี่เราพอจะทราบได้ว่าจิตนี้ มีความ ร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอ และจากตัวเองนั่นแหละโดยเฉพาะแล้วเราจะหาอุบายวิธีใด สนองความต้องการของใจสนอง ความเรียกร้องของใจ ให้ได้สม ความมุ่งหมายของใจที่ต้องการความสุข เหตุใดใจจึงต้องการความสุขเพราะใจมีแต่ความทุกข์คอย บีบคั้นอยู่ เรื่อยๆมาบางทีก็มากบางทีก็น้อยอย่างไรก็ตามก็ไม่พ้นจาก ภาระไม่พ้นจากสิ่งที่กดถ่วงจิตใจอันเป็นเรื่องของทุกข์นั้นเลย ก็มีเราเท่านั้นที่จะพยายามปลดเปลื้อง สิ่งที่ กดขี่บังคับจิตใจ ให้มีความสะดวกสบายเฉพาะอย่างยิ่งมีความสงบเย็นใจในขณะที่ภาวนา นี่สนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจ และพยายามแก้ไขเข้าโดยลำดับความต้องการของใจนั้นก็จะปรากฏขึ้นเรื่อยๆปรากฏผลคือเป็นความสุขความสบายขึ้นเรื่อย นี่สมกับว่าใจมีเจ้าของเมื่อเรียกร้องหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วย เช่นเดียวกับสัตว์วิ่งเข้ามาหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยมีสุนัขเป็นต้นมีใครจะกัดหรือใครจะฆ่าจะตีวิ่งเข้ามาพึ่งเจ้าของ มีจิตใจก็เป็นสมบัติอันหนึ่งของเรา ซึ่งเราจะต้องช่วยเหลือ พิจารณาแก้ไขดัดแปลง ให้อยู่ในความปลอดภัยอย่างน้อยกว่าความปลอดภัยมากกว่านั้นก็ความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปโดยลำดับ ด้วยการประกอบคุณงามความดี อย่างไรเราก็จะต้องได้พึ่งเราอยู่โดยดี อัตตาหิตโนนาโถนี้จะพ้นไปไม่ได้ ในเวลาที่คับเข้าที่คับขัน พ่อก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นแม่ยกไว้ไม่ปฏิเสธ แต่ไม่อาจสามารถที่จะปลดเปลื้องไม่อาจสามารถที่จะช่วยเราได้ในขณะที่จำเป็นโดยเฉพาะตัวแท้ๆไม่ว่าพ่อแม่หรือใครๆทั้งหมด ท่านก็เป็นเหมือนเรานี้ เราก็เป็นเหมือนท่าน ฉะนั้นจึงว่าอัตตาหิตโนนาโถต้องรีบพยายามช่วยตัวเอง ยกตัวเองหนักเบาขนาดไหนให้ ชั่งตวงยกดูตั้งแต่บัดนี้เป็นยังไงจะยกพอยกไหวไหม จะยกตัวพอไหวไหมจากทุกข์จากความลำบากลำบนจากความกระทบกระเทือนในระหว่างกายกับจิต เช่นเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาหนักเข้ามาหนักเข้ามาเป็นไงจะยกไหวไหม สติปัญญาเราจะยกไหวไหมความเฉลียวฉลาดสามารถเพียงแค่ไหนที่จะหลบหลีกปลีกตัวได้จากความทุกข์ที่ประดังกันเข้ามารอบตัวนี้ไม่ว่าข้างบนข้างล่างรอบตัวมันมีแต่กองทุกข์มีแต่ฟืนแต่ไฟ เราจะมีอุบายวิธีอย่างไรบ้างจะพอสู้ไหวไหมนี่เราพยายาม ตวงยกตวงเจ้าของทดสอบเจ้าของเทียบเคียงเหตุผลกับเจ้าของว่าเป็นยังไงพอไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมตั้งแต่บัดนี้เรื่อยๆไป นี่เรียกว่าอัตตหิตโนนาโถพยายามช่วยตัวเองอย่างนี้ จนกระทั่งเป็นที่แน่ใจพอแน่ใจแล้วปัญหาเหล่านี้ตกไปหมดเลยนะ นี่แหละเรียกว่าช่วยตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วไม่มีปัญหา ช่วยโดยทางจิตตภาวนาพิจารณาตนเป็นอย่างนี้ เพราะภาระอันนี้หนักมาก ข้าศึกอันนี้หนักมากยิ่งกว่าข้าศึกใด ข้าศึกในธาตุในขันธ์นี่ ถึงวาระจะไปจริงๆโอ้โหเขย่าให้สะเทือนหมด ทั้งร่างกายและจิตใจเป็นไฟไปตามๆกันหมดทีเดียว ถ้ามีเครื่องดับไฟอยู่ภายในจิตคือสติปัญญา สามารถพิจารณารอบคอบ ให้เห็นเหตุเห็นผลแยก ส่วนแบ่งส่วนออกได้อย่าง ชัดเจนประจักษ์ภายในใจผู้นั้นน่ะชื่อว่าอัตตหิตโนนาโถ ได้เต็มภูไม่เดือดร้อน ยกไม่ไหวแล้วเหลือส่วนที่ยกไม่ไหวก็ทิ้งไปสินาน อันไหนที่ยกไหวแล้วอ้าวจิตน่ะยกด้วยสติปัญญาไหวผ่านนั่น อันไหนที่ยกไม่ไหวธาตุขันธ์มันหนักภาระหเวปัญจขันธาภาระห้าโลจะปุคโล ภาระอันขันธ์ห้านั้นเป็นภาระอันหนักนะอันพิจารณาด้วยปัญญาแล้วปล่อยมัน ถึงคราวจะปล่อยปล่อยด้วยกันทุกคนจะหึงหวงไว้ไม่ได้ ปล่อยให้ปล่อยด้วยปัญญาอย่าไปห่วงอย่าไปหวงหวงก็ไม่เกิดประโยชน์นอกจากจะสร้างความทุกข์ขึ้นแก่เจ้าของเฉยๆเพราะฝืนเหตุฝืนผลฝืนหลักความจริง การปล่อยลงด้วยปัญญาให้เห็นตามความจริงปล่อยตามสภาพแห่งความจริงนั่นแหละคือทางเดินของสติทางเดินของปัญญาเป็นทางราบรื่นของใจ ที่จะไปอย่าง ไม่อะไรหายไม่อะไรไม่ห่วงใยเดี๋ยว หายห่วง นี่ ช่วยเจ้าของให้ช่วยอย่างนี้ หาอุบายช่วยอย่างนี้ พยายามช่วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังที่เราได้เคยช่วยตัวเองมาโดยลำดับ อันไหนที่ขัดข้องข้อไหนอาศัยอุบายครูบาอาจารย์มาเป็นเครื่องสนับสนุนสติปัญญาเรา ยังไม่เข้าใจที่ตรงไหนก็อาศัยท่านแนะนำเราเราก็ได้อุบายนั้นเข้ามาเป็นเครื่องมือแล้วดำเนินงานคือการพิจารณาของเราให้เข้าอกเข้าใจ ในสิ่งที่มีอยู่กับตนทำไมจะไม่รู้เรื่องกันให้เข้าใจกันสิ่งที่มีอยู่กับเรา อย่างอื่นเรายังพอเข้าใจซึ่งนอกไปจากตัวของเราเรายังพอเข้าใจ ทำไมสิ่งที่อยู่ในตัวของเราคือรูปคือกายคือจิต ซึ่งเกี่ยวข้องกันอยู่กระทบกระเทือนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นข้าศึกกันอยู่ตลอดเวลาทำไมเราจะไม่เข้าใจ เราจะแยกกันไม่ออก เราจะยอมให้สิ่งนี้ทับกันหรือ ให้กระทบกระเทือนกัน หรือทับถมกันให้แหลกละเอียดไปหรือ มันไม่สมควรอย่างนั้นเราเป็นเจ้าของเราต้องพิจารณาแยกแยะออกหาทางหลีกหลบภัยได้ด้วยปัญญา นั่นชื่อว่าอัตตาหิตโนนาโถ ไม่ผิด นี่แหละทำบทนี้มีความจำเป็นอย่างนี้ ยิ่งเข้าตาตนเท่าไรอัตตาหิตโนนาโถจะมาทันที ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นที่จะหวัง ให้ช่วยเรา เรายังหวังอย่างนั้นแสดงว่าจะก่อความเดือดร้อนให้แก่เรามากมาย เราไม่หวังทั้งหมด สาธุพูดไม่ประมาทเราพูดตามความจริงพ่อก็พ่อขอให้นั่งอยู่สบายเรื่องของพ่อของแม่ของแม่ ญาติวงสามีภรรยาก็ให้อยู่ตามสภาพของสิ่งนั้นๆในขณะนั้นจะไปกังวลวุ่นวายไม่ได้ จะผิดจากหลักอัตตาหิตโนนาโถ ตนกำลังจะยกตนแต่ถ้าคนอื่นมายกแล้วคว้าจากคนอื่นแล้วยุ่งไปใหญ่เลยพึ่งตนเองไม่ได้นั่นน่ะยิ่งเสียหลัก ถ้าเป็นเรือแล้วก็จม ฉะนั้นเพื่อความถูกต้องถึงวาระจำเป็นเข้ามาจริงต้องเป็นอย่างนั้นต้องปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงสิ่งใดสิ่งใดก็ทราบแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้ ให้ปล่อยตามสภาพ เราจะไป ขวางเวลานั้น เชี่ยวเราจะไปขวางเรือ ปล่อยให้มัน ไหลไป อันนี้เหมือนกัน คติธรรมชาติคติธรรมดานี่เป็นเรื่องใหญ่โตเราต้องทราบด้วยปัญญาปล่อยวางไว้ตามเป็นจริง เราก็ผ่านได้อย่างสบายหายห่วงเรื่องอัตตาหิตโนนาโถ ผู้ยังไม่เข้าใจคำว่าอัตตาหิตโนนาโถ กรุณาพิจารณาให้ดี นี่เป็นธรรมขั้นสูงไปโดยลำดับ ส่วนขั้นต่ำธรรมทั่วๆไปนั้น อัตตาหิตโนนาโถตนไม่ใช่เรื่องของตนนั้นแม้แต่คนใช้ถ้าไม่ดีแล้วตัวเองไม่ดีแล้วจะไปให้ใครช่วยได้ล่ะเนี่ย ไปอยู่อาศัยกับใครก็ตัวต้องเป็นคนดีบอกนอนสอนง่ายไม่ดื้อดึงฝ่าฝืนเป็นคนขยันหมั่นเพียร ถ้าตัวมี ควรเป็นที่พึ่งของตัวได้พอเป็นที่มั่นใจตัวได้คนอื่นก็สงสารคนอื่นก็ ช่วยเหลือได้ถ้าตนของตนไม่มีแก่ใจที่จะพึ่งตนได้สักอย่างเดียวเลยไปที่ไหนก็เท่าเดิมนี่ เรื่องกระทำธรรมะภายในก็เหมือนกันอย่างนั้นเราพร้อมเสมอที่จะรับจะฟังจะปฏิบัติตนแก้ไขตนเมื่อได้รับโอวาทจากครูจากอาจารย์จากธรรม ในบทต่างๆหรือสูตรต่างๆคัมภีร์ต่างๆพร้อมที่จะดำเนินตนไปตามหลักธรรมนั้นๆ นี่คือว่าเราเป็น เครื่องมือของเราก็พร้อมเสมอ พอพึ่งตนเองได้ด้วยเครื่องมือพึ่งตนเองได้ด้วยการปฏิบัติ พึ่งตนเองได้ด้วยสติปัญญาหลุดพ้นเป็นลำดับด้วยการพึ่งตนเอง นี่ หลักใหญ่เป็นอย่างนั้น สร้าง ความสว่างสร้างขึ้นที่ใจ เพราะความมืดมันอยู่ที่ใจ อากาศมืดเดี๋ยวนี้มืดวันพรุ่งนี้สว่างขึ้นมาได้ จิตมืดมันสว่างไม่ได้ถ้าไม่แก้ไม่ตามไฟคือสติปัญญาศรัทธาความเพียรเข้าไปหาจิต จิตไปหาความสว่างไม่ได้ เพราะจิตไม่ใช่ดวงอาทิตย์ จิตเป็นจิตจะสว่างด้วยปัญญา เราต้องพยายามสร้างความสว่างขึ้นภายในจิต อ้าวถึงจะมืดมาก็ให้สว่างไป หรือสว่างอยู่สว่างไป เป็นสุขโต ขอให้ทุกท่านนำไปพินิจพิจารณาการแสดงธรรมก็เห็นสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้ เอามาก